สบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุขุทุกคน ใบจับดูเสียลูกกินนมนี่ คือออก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 อยู่
โอ้ยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
สบายดี อย่าใส่นะนมมาเต็ม
เนาะหาโอ้ย ไปแล้วไปหาเอานวมเนียมมีว่านวมเนียมแถวนี้ชิชงชิชูขอยืมนี่นะ
ทิชชู่อาหารเพิ่นแน่ให้เพิ่นยัดแน่
เนาะได้
เออให้มันเต็มเลยเห็นแล้วมันลูกไก่ลูกไก่ตาเลย
มันดูได้ทางหลังมันดูได้ว่านะ
อ้างโป่งโป่งอยู่เดี๋ยวนี้
โบมันดู
จังหวัดใหม่เขานะ เอาลูกจานเป็น
ยื้อ
เยลิ
กล้วยไม้กล้วยตอนนี้งามแท้คืออยู่ในเพื่อนข่อยเลย
เต็มตู้เย็นที่เก่าเดี๋ยวนี้ มัน ย่วงยังไม่ได้ตามกินใช่
บ่ไปก่อนดิ
ไปก่อน ไปก่อน น้องเจนนี่
พี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยง วันนี้เป็นพี่เลี้ยงค่ะเมื่อวานนี้เป็นพี่เลี้ยงวัฒนา <laughs> วันนี้เป็นพี่เลี้ยงเจนนี่
ไปส สองมือสองมือไปกับวาสนา ไป
วัดธรรมเจียกับทัดโพนบ่
ไปทำเจียกับพาคนนะ บ่ได้บ่ได้คอยอุ้มมันดอก พ่อแม่มันอุ้ม
เรียนอาทิตย์นี่นะ
ทิศทิศ
อาทิตย์
ทิศ ไปเด้บัด มานี่มานี่ ไว้
กินว่าขนมนี่
เอาไปช็อกโกแลตนี่นะ
อย่า
เอาเลย
อืมอย่าหรอกคนนะ อย่าหรอกเอารถรถ
เอามือไว้นะ โอ้ยแม่นเนาะ จะแต่ให้กินอยู่บ่ กลัวมันญาตินะมึง อุตส่าห์เอาให้เพิ่นกิน
ป้าภายในช็อกโกแลตมาจากต่างประเทศเฮ้ย
เพิ่นว่าให้น้องสาธิตซื่อๆดอกจัน
แท้ บ่
แม่มันงาบแล้ว
หูกบอีกเฮ้ยกบหรือเขียดตะปาดนี่
ก็แล้ว ให้ลูกลูกก็แล่นหนี
สบายดีเด้อทางนั้นเด้อมาใช้คือเห็นหากนมาบ่
ห้องห้องลูกลูกแล่นหนีได้เพื่อน
อืม
กินในบ่นี่ลูกเช้าเช้าได้
เอา ฝากลูกอ่ะบ่กินละ
ลูกก็แล่นหนีเห็นว่ากินนี่นะยาแหละยาแหละ
ยาแหละอะไร
กดโพ
เบิ่งคักเราบ่เคยเห็นเลย เคยลงมาอยู่บ่เด้
จิก
เคยจักเถื่อแล้วนะลูก
ครั้งแรกได้นะจี ครั้งแรกครั้งแรก
เด้เบิ่ง
โหบรรยากาศเพิ่น
ครั้งแรกอ่ะเชียร์หกเพื่อใช่
เอ๊ะเธอเมื่อยังเฮือน เมื่อเฮือนเฉยๆนี่
บ่กันมาแต่เฮือน
นั่นแหละจะว่าน่ะ
มาทันมา
ตั้งแต่เช้าเลยฮะสิมานี่แหละ
เอ้ามึงไปใช้
อ่ะก็อยู่เฮือนปัดเฮือนประชาน
เออ ไปแล้วไปเล่นน้ำเบื่อบ่ผู้เอ้ยยูรีบ่
ใช่เกือบเกือบมาอ้วนเกือบมันเอาอยู่บ่เฮือนใน
อยู่อยู่อยู่
อืม
เอาวัดแหละชนะไปจักเต้านุ่มไปจักเกิบ
นั่งนี่ยัง
เอามัน ไปแถมมายืนกับยูรีได้
ไปค่ะมันสิจกปักกันที่มุนไม่ได้ห่านพุ่นนะ
เอากลับขึ้นมาเก่าจ้ะ
นั่งนี่ดีแล้ว
เอากลับขึ้นมาเก่าจ้ะ
นี่เดี๋ยว พังบ่ได้ห่านแม่ไอ้ปิวนี่ มาอยู่นะเย้ย
อยู่
สบายดีกล้องป้าป้าอ้วนไง
ลูกหลานเนี่ยต้องให้
ยังลูกยังยัง
เอ๊ะเฮ็ดดอก
โอ้ อาจจะไปอยากลงว่าไหนกัน
อยากไป
อย่าไปอย่าไป
ไปป้อนป้อนเลยค่ะ
หาว่าอยู่ อยากย่างว่าอยู่
มันคือหาดจะได้ดูเลยอย่างอ่ะ
อันนั้นค้างมาด้วยนะ
เออ
อยู่ในหันเลย
พูดได้ดิล่ะ
นั่งนั่งเลยนะ มานั่งที่ได้ชูเป็นจังซั่นน่ะ ฮะ
กล้วยไม่ใช่งามแต่นะ
เวทบอกกูพามานั่งนี่ มานั่งที่
อืมกันนะ
ไปหาเอื้อยเด้อไปหาเอื้อยอยู่ดีเด้อไปหาเอื้อยหรือไปลื้อห้านเพิ่น ฮะ
แต่ว่าดื้อห่านก็
ลื้อห้านก็แม่นน่ะ เออเออ เออเออ
ไปก็นี่ได้ดอกหาดไปก็ได้ไปบ่ได้ค่อยอยู่
เออ เออ
สีบางๆเนาะ
ก็สิประมาณนี้แหละ
สีบางๆแล้วห่านเพิ่นเลย
วางแล้วเว้ยคืนเบิดบ่วางว่า
ขึ้นเบิดดิ
อย่างนะค่ะห้อง
ขึ้นหมด
ยังเป็น น้ำที่ไหนไม่สิ
คุณแม่ท็อปเพิ่นเจ้าบ่
เดี๋ยววันนี้
เลยเลย
ช่วงหน้าฝนมันจะเปื้อนเลย
อืมกล่องเซลฟี่บ่น่ะ
ใช้ลูกไปใช้ ฮะ
หน้าฝุ่นมาเปื้อนติเฮ้ยหน้าแดงมาขี้ฝุ่นดิ
อืม
เออ
ของแม่มัน
เอาละไปย่างไปย่างไปย่างไปตู้ไป
หันย่างไปเองนั่นแหละ
ไปไปตู้ไป
หันย่างไปเองนั่นแหละอ๋อเราหมากไม่ใช่นะ
อินทผลัม
พวกหมากแล้วบ่
อินทผลัมรุ่นใหม่
ให้ใบกินนะจังหมาก
ไปตู้ไป ไปตู้ไปอ้ามืดแท้
จื้อได้เฮ้ย
เปียอยู่ดิ
ระวังเด้อระวังเด้อมือมันสิตีลูกเจ้านะ ตีเลยตีเลยได้นี่ฮะอยู่ ช่างเด้อ
ได้โต ไม่ได้ใช้นี่ฮะ
บ่แล้วบ่
ไม่ได้ใช้
ไล่อะมันชำละเอียด อะไร
ไปกวดเพิ่นว่าเป็นหยัง
ไล่เหือแตะเหือแตน
เออ
เพิ่นกันนะเฮ้ยย่างแง่แง่ไปนั่งแล้วเพิ่นก็ได้
เพิ่นว่าเป็นหยัง
เจน
เป็นเบาหวาน
อืมอืม
เฮ้ย
พูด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 
เฮ้ยสิได้ดูเฮ้ยเฮ้ย
พูดมันสิยอมผมเพิ่น
มันเมื่อยซะบ่
เราก็จนจ้อยเนาะ
แล้วบ่ได้เจ็บไสบ่
ขอน้ำ
กินข้าวอยู่บ่
กินก็ได้
ชื่อเฮาอยู่บ่
ข้าวเจ้าติ
ครับไผ
กิน กินข้าวเหนียวกินยา
เออ
ยา
เจ้า
อืม
ชื่อได้ อืม
เอาอย่าตีหัวได้ น่ะน่ะน่ะ
มันมันมันแบบมัน
ถ้าเป็นเนียนโน่
มัน
หูอะไรมันรู้อะไรน่ะน่ะเออ เอาถั่วมันเบรกมือเลย
เออตาลายบ่
เออ หืม
เห็นอยู่แต่บ่แจ้ง
นี่แล้วคู่กันอันโดนนะ ซัมนี่มันก็ยังเขาย่านเบิดอ่ะ
อืมอืม
คือไผค่ะตอนน่ะ <laughs> บ่ตอนน่ะ จะคือไผแล้ว
ไปที่
จะคือไผบ่ตอนน่ะนะ ในหมดกัดเพิ่นก็กัดกระโตวันช้างเพิ่นเลย เอาหมดมันตึกจอกเลย
อม
ตึกจอกแล้วมันก็จับจอกมันสิกินน้ำแล้วเปล่าเนาะ <laughs> อืม
เออ
เน่เน่ เน่หักมาบ่เน่เน่กะ ไปยุริมาก่อนหมู่นายเนาะมื้อนี้
บ่ายโมง
ไปใส่ไปใส่ดอกไปใส่
มันไปบ่ายโมง
ไปใส่ เห็นอยู่กายมานะ ตอนนั้นอยู่เฮือนป้าฟิง ใช่ดอก คุณน่ะเอิ้นเน่เน่มาน่ะ
กินกินกินยังเห็นมันแค่เห็นติดปะ มียังอย่างเลย
นกเป็นกินเขาย่างไปย่างมาอยู่
เนมูลายจำเนมูลาย
อ้า แล้วก็กอดเลยนะ
เนาะ
หมายชุดโตคือใส่ชุด เฮ็ดพุ่งพึ่งพุ่งทิ้งแค่มันนี่ สองคนโตนี่บายดีด้วยฮะ
อันนี้เลย
ฮะ ไหนบายดี
ทำให้บ่อยากบอก
วาสนาไปหน้ามันนี่ อืมโอ้ยน้ำลูกความแล้วเนาะ
ไปไปออกไปก่อนไปลูกไป ไปมาวุ่นวายแม่แท้ไปไป ตัวมันเป็นยาอย่าไปหาหมอ
มันแพงแม่มันเนาะ มีอย่างได้ในเสือ พากันที่ ชอดง่าย
ดิน
คืออาจารย์
ดินโคตรดูไปเลยนี่
แล้วดูโตน
หิวเลยบ่ สักห้าตัวสี่ตัว
หาโตผู้ที่โต ฮะอันนี้
จักเบิ่งเอาลูกไป
จะเบิ่งเอาจะว่ามันชื่อใคร
กินก็บ่มีแฮง
จะ เบิ่งเอา เฮาว่าเฮาว่าบ่ยากบอกนะ
แบบ
ไปเด้อ
มันกัดได้ลูกมันกัดคอได้ลูกเอ้ย กัดคอได้ลูก
ถามแล้วแล้วอยาก
นี่ล่ะบ่ย่านบ่
ไม่ได้ค่อยชื่อ
อังโก เห็นหักนี่
เราบ่อยากก็
บ่ยา
อยากก็กินบ่ได้
มีอาหารก็บ่บ่ หมอบ่ให้คลำให้กินบ่เลยแต่เราบ่กินเองเราเราบ่อยาก
บ่อยาก มันกินบ่ได้ด่ะ
กินเก่งไหม
เออหุ่นเราอยาก แนวโตนพิษแห้งเนาะ เอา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 
แกงไม่ก็บ่พอนั่นนะให้กินเราบ่
ได้กินดอกยาบวงสองบวง
กินนะ
เออ
อย่าไปอยู่ตามมาจากไปอยู่นอกเป็นวันไหนอยู่นะ
แม่นะ แม่ไผ แม่ไผแม่อินน้อยๆแสดงนี่ <laughs> แม่นไปใช้นะ
ข้างหลังมันเนาะ
แม่นไปใช้นะ
เออน้องนั่งเออน้องนั่งตักแม่
อืม
แล้วน้องนั่งเลยหนูจะมานั่งปะ
แม่นไปใช้ว่ะ มันไปได้วัตถุคนได้กระแนมอมมัน มันสิกินน้ำโตแล้วฮะนาง
เรื่องนี้นี่นี่นี่เห็นมันยาก
นี่นี่นี่ของอีหลาอยู่นี่ลูก อ้าวของอีหลาอยู่นี่ นี่ ฝืน นอนนอนนอนเหมาะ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 
นี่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 เหมาะตรงนี้
เหมาะเด้เหมาะเด้ เหมาะแล้วลูกเหมาะเหมาะเหมาะ
ต้องเบิ่งหน้า
เบิ่งไหน ฮะ
อันนี้วันนี้
ของลี่โอ้ยเพิ่นกะห่วง เอ้ยให้น้องเหมาะนะกว่าของลี่เพิ่นว่า
นี่เอาตัวนี้อ่ะ นี่ให้
แบ่งกัน <laughs>
นี่ให้น้องจะได้ นี่ให้น้อง
ของลี่ดิ นอนได้ดอกนะ เหมาะเหมาะเหมาะ
เออให้ลูก
บ่ได้มีผลต่อมัน
อันนั้นนั่นของหน้า
อื
อันหน้าเอาไปหน้าอันหน้าเอาไป
ม ของไฟก็บ่ให้เนาะ
เปิด
นี่ค่ะเหมาะตักนี่เหมาะตักนี่ เดี๋ยวบอกตักลี่อีก <laughs>
เจ็บบ่
จับก้นมันลูกจับก้นมัน
โอ้ยเอาไปเอาเอาไปกินให้มันเบิด
จับก้นมัน
เห็นบ่เสือน้อง
สนุกไป เอาออกแล้วไป
ฮะ
เอาไปให้มาลูกไป
จะมอน
ฮะ ไปนอนอยู่ตารางเงินเพลง
เบิ่งป้าสิเอา
แต่เรามาแต่อันนั้นบ่ได้เห็นเลย เป็นไหนเป็นวินแห้งมันบอก
แยกแจ็คลูกแล้วไปโชคไว้
อืมคือบ่ไปเบิ่งแน่
ว่าเราเป็นวินซักยามาแล้วเป็นวิน
ถามแล้วนะ
เจ็บปากเจ็บปากเจ็บปาก
ไป
นี่แหละ
ทางนี้มีบ่
สาวงามเพิ่น ไปว่าไปหาประตูว่าไปโยมประตูไป ฝากประตูเลี้ยงผู้ ค่ะพ่อแหละ ไปบ่ไปเล่นน้ำน้องไปบ่
อืม
ไปบ่ไปน้ำน้องเจนนี่ไปบ่
แล้วก็เป็นน้ำตาล
หึไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำน้องเจนนี่ได้
นิ้วไปว่าเป็นน้ำดิว
อืม ก็ยังไม่ได้ไปหับ
ดิว อยู่โรงเรียนแล้ว อยู่โรงเรียน
อ่ะนอนลูกเหมาะเหมาะเหมาะ <laughs> นอนนอนให้มันถึกดิ เหมาะเหมาะเหมาะ อ่ะเหมาะเหมาะเหมาะเออ
เรียนส่งให้ให้
อืม อืม
นี่นี่ของดินี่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 
อืมเพิ่นก็ได้
ตัวนี้ของอ้อ
ให้น้องเหมาะให้น้องเหมาะน้องเหมาะเดี๋ยวน้องก็เมื่อดอก
อ่ะประมูลประมูลเห็นยัง ประมูลเห็นยัง
เบิ่งสิจับคนก่อน
เอาไปลูกกัน
อุ้ยระวังตีเลย
ไปไป
ลูกมาลูกมาไปลูก
ดื้อเลยมันคือเก่าเลย
ถิ่นเพิ่นเนาะ ถิ่นเพิ่นเนาะ
อ๋ออยู่ใจอยู่ใจ
อ๋อ อันนี้เลยค่ะน้อยๆเลยค่ะ <laughs> สม่ำเสมอวันนี้ ยังจะแตะมาแล้วดิ
ไม่ไม่จะลบ
เจนนี่มันจับมันบ่ลืมง่ายเลยบ่ได้ไปหามัน สี่หามือมันยัง <laughs> ไปหายังแล่นดองยังคือเก่า
ให้ประดิษฐ์มูลาย
ไปบ่ลูกไปบ่
ได้บ่
ไปบ่
ได้บ่ ได้บ่
ไปไหม
ง่ายจ้ะเรียนรู้ไหม
อย่าเฮ็ดอย่าจกปากน้ำลายเฮยโจกนะ อุ้ย
จะไปได้ไปได้ เอาจอดเรื่อง
ย่านย่าน
เอา
โหล่ะหาย
เอาไปไหม
เอ้ยลูก มาพี่ มาพี่เพิ่นให้เลย ได้เลย
ไปเรื่อยไปน้ำมูไป หาทำนี้เนาะ
จ้าเลยจ้า เพิ่นเอามาให้ที่นะเหรอ ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันถ้าอยากได้นะ ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกัน ไปแล้วเอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เอาเอา เกี่ยวเกี่ยวคือ มานี่เฮ้ย
ไม่ไปไปนะ
ไม่ได้สอเลย
ขนาดเป็นขนาดขนาดนอก
บริยานยังเลยคนนี้นะไปบ่ไปไป ไปไปปล่อยอยู่นอก
ตู้แล้วมีตู้เอาไป
ไปปล่อยไปปล่อยอยู่นอกก่อน ปล่อยลงปล่อยลง ไปนะแม่ ไปเอาดิโดยูรี่เอ้ย โอ้
ปิดปิดดอกปิดแล้วมันเนี่ย
ดี ทางป่า
ไหนไปเลย
บริอยู่ชื่อได้นะ บ่คือแบบใดเด้ บ่คือแบบใดเด้ บ่หรอก ฮะ ฮะ เอาเจน ถอนหายใจใหญ่ชิว ใช่ลูก ใช่ ฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ บ่เอาได้ลูกขนมเพิ่น
เดี๋ยวว่าให้
โอ้โอ้ โอ้โอ้
เอา
จะแล่นชายตะพูเคยไปน้องกันแล้ว
นั่งเลย
อย่าเพลงน้องเด้
แล่นใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แช่บ่
อืม ไม่แช่ดิ โอ้หนังตั้งพุ่นหนัง <laughs> ตั้งพุ่นตั้งพุ่นตั้งใจก็ได้ ตั้งใจก็ได้แบบบ่ตั้งนี้นะ
แขกคนผมมีแล้วก็ย่าตั้งคนก็ได้นั่งตั้งด้วย
<laughs> ตั้งพุ่นแล้ว
ตั้งกลางหันตั้งด้วยตั้งมองไม่เท่า
ตั้งหม่องเล็กหน่อย อ้าวในนี้ตั้งบืนเขาวันนี้
ให้น้องนึงให้น้องนี่ลูกปันกันปันกันเอออ่ะอ่ะ
ฮะ ฮะ มาเจอกระโจนนะ จอมยุทธเนี่ย เจอกระจอมยุทธชิดชายวัดแถวนี้ อืม เป็นอ้าวคนนะฮะ
มันเกี่ยว
เป็นอ้าวคนนะฮะ
ไปตู้สองคนนั่นเองมือเอาบองไปนะย่าง
ไปไปโอเคสปาลงเลยคลิปนี้ก็จะขอตัวไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะต้องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัชกุ
โดให้น้องนะ
ว่าจุ่มกัน จุ่มกันกิน
ว่าไม่เจอแสงสาวต่อยเลยนะ
<laughs> บ่บ่บ่ติงเลย บ่ติงเลย